สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะประจำวันที่ 27 ธันวาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็ 7 กับ 0 8 กับ 9 70 75 76 78 79 02 04 06 8 09 670 379 480 769 จับคู่ก็ 7007 7997 8008 0990 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 04 ระวังเด้อนี่ 04 มา 3 ตัว 794 497 794 794 704 693 582 ซื้อตามล็อกก็ 704 582 693 ระวัง 04 480 เด้อ 804 284 ระวังมันจะเข้าเลขคู่ คราวที่แล้วของเราก็เข้าโต๊ดเด้อ 776 กับ 67 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ